ครอบครัวนักศึกษาฝึกงานในอิสราเอล สวมกอดกันหลังเดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย พร้อมลั่นไม่ให้กลับไปอีกแล้วหลังสงครามยืดเยื้อ ขณะที่กระทรวงพม.เข้าเยียวยาทันที ทันทีที่นายอับดุลเลาะห์มานะบุตรอายุ 19 ปี นักศึกษาฝึกงานไทยในประเทศอิสราเอล เดินทางกลับถึงบ้านเกิดที่ตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีกับทุกคนในครอบครัวที่เฝ้ารอ ต่างโผเข้าสวมกอด หลังเดินทางกลับมาอย่างปลอดภัย หลังเกิดเหตุโจมตีในประเทศอิสราเอล ซึ่งเมืองอีดานเป็นเมืองที่อับดุลเลาะห์อาศัยอยู่ ห่างจากจุดเกิดเหตุ 100 กิโลเมตร จากเหตุการณ์สงครามในครั้งนี้ ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูล นำทีมวันโฮมของกระทรวงพม.โดยนายแก้วกิษกรโภคนาคิน หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสตูล พร้อมนายกอบต.ฉลุง ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำหลายฝ่ายต่างมาให้กำลังใจเยี่ยมเยียนสอบถาม และยื่นมือเข้าช่วยเหลือหากมีความต้องการ พร้อมมอบเงินสงเคราะห์ให้กับครอบครัวอับดุลเลาะห์ พร้อมรับฟังปัญหาขณะอาศัยอยู่ที่เมืองดังกล่าว โดยนายอับดุลเลาะห์เล่าว่าได้เดินทางไปอยู่ที่เมืองอีดาน ประเทศอิสราเอลร่วม 3 เดือน เพื่อฝึกงานตามที่มหาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส ส่งตัวไปตามโครงการสหกิจศึกษา ด้านเทคโนโลยีการเกษตรประเทศอิสราเอล ระยะเวลากำหนดคือ 10 เดือน โดยมีเพื่อนร่วมทางไปร่วมฝึกงานในครั้งนี้ด้วยกัน 30 คน แต่ละคนกระจายกันตามฟาร์มต่างๆ แห่งละ 2 คน ซึ่งใน 1 สัปดาห์จะมีเวลาเรียน 1 วัน ที่เหลือคือภาคปฏิบัติ อยู่ในฟาร์มเกษตร เก็บผลผลิตทางการเกษตร อาทิเมลอน พริกหยวก พริกหวาน อยู่ในฟาร์มวันละ 8 ชั่วโมง โดยได้ค่าจ้างวันละ 2,000 บาท การฝึกงานในครั้งนี้ก็มีเพื่อนจากภาคอีสานของไทยมาร่วมฝึกด้วยเช่นกัน
จากจุดเกิดเหตุเยอะไหม
ก็100กว่ากิโลครับผม
100 กว่ากิโล
แต่ได้ยินเสียงตลอด
ก็ได้ยินเสียงเครื่องบินรบขึ้นตลอดเวลา
อืม
เรื่อยๆได้ยินเรื่อยๆครับผม
อืมเห็นเขายิงข้ามหัวเราไป
ก็ไม่เห็นครับผม
ยังไม่ได้เห็น <laughs> เอาแค่บินผ่าน
ใช่ครับ ใช่ครับแค่บินผ่าน
แล้วตอนนี้จิตใจเราเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจ
ก็กลับบ้านมาก็รู้สึกสบายใจอยู่ที่นั่นก็
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะมา สงครามจะถึงไหมหรือว่าเข้าใกล้ถึงตอนไหนก็ไม่ค่อยสบายใจ <chuckles> ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เครียดเหมือนกันใช่ไหมเพื่อนๆหลายคนเครียดกันเยอะไหม
ก็มีบางคนก็บอกว่าก็อยากจะกลับบ้านครับผมไม่ค่อยสบายใจ
อืม
ด้านนางไซนับ มานะบุตร แม่ของอับดุลเลาะห์เล่าว่า แม่คัดค้านโดยตลอดไม่อยากให้ลูกไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอล เพราะเป็นห่วง ทราบข่าวตลอดว่ามีเหตุการณ์สงครามบ่อยครั้ง
คือไม่เคยไม่อยากให้ลูกไป
อืม แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะ
สุดท้ายก็พอกฎของโรงเรียนก็บอกว่าให้ลูกต้องไปก็เลยห้ามไม่ได้
แล้วตัวลูกเองเป็นยังไงคะ
แต่ลูกเองก็อยากไป เพราะว่าเขาอยากให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว ค่ะเขาอยากไป
ค่ะตลอดระยะเวลาที่ลูกเรียนอยู่ที่อิสราเอลเป็นยังไงบ้างคะเขาติดต่อสื่อสาร
ก็ติดต่อมาตลอดติดต่อตลอดพอเหตุการณ์เขาก็โทรมาบอกว่ามีทราบข่าวหรือยังแบบนั้นแหละ
อืม
ก็บอกทราบอยู่แต่ว่าบอกว่าอยากให้กลับว่ารอทางโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนก็ประสาน
ซึ่งสตูลเนี่ยค่ะมีแรงงานที่ กำลังจะเดินทางกลับมาที่สตูล1รายค่ะ แล้วก็ยังไม่เดินทางกลับยังไม่ถึงนะคะ ส่วนอีกรายก็จะเป็นน้องนักศึกษาวันนี้นะคะ ก็ได้ เดินทางกลับมาถึงแล้วเมื่อวานนะคะ วันนี้ทางทีมพม.สตูลนะคะ แล้วก็ร่วมกับทางท้องถิ่นนะคะ ลงมาเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็ลงมาถามถึงปัญหาความต้องการนะคะ ซึ่งปัญหาการต้องการของเขาเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเขาต้องการเพียง เรื่องทุนการศึกษาให้กับบุตรแค่นั้นค่ะ อย่างอื่นเขายังไม่มีความเดือดร้อน ก็เลยได้บอกว่าถ้าเกิดว่ามีความเดือดร้อนเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถประสานทางหน่วยงานภาครัฐนะคะ ทั้งหน่วยงานของกระทรวงพม.หน่วยงานท้องถิ่น หรือว่าผู้นำชุมชนก็สามารถจะประสานการให้การช่วยเหลือกันได้ค่ะ
ส่องใต้นิวส์รายงาน